บัดนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisi167 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สี่ บทสวดบุพภคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, สัปปวัตตัง อสุมิจะตยัมหิปิ ตเถวะยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเรสะมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะเจเรนะ จะปตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอธิอติทุตถะสัทถังนินยูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ เกกัตถุ เกทัจจุ ปะลัพพนียังเกสัจจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายะมะเห นาเหหิตาเยวะ ชนะตายะวิ สุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทะปะสาทคานัง ปุญญธิกานมะ สมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจตะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุ ปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกริยายุปนิสสยัก ถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุ ปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตัง ติระตนังสรนังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณะเมสุนมัสสะมานาปูเชมะจาปิสัสตัง สุปสันนจิตตา ตถานุปาริจริยาสทารตา ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินิวินยัมหิ ปมาณภูโต โลกุตราภิสัมมโย นิยโตสุโพชฌัง ตัสโสปะนิสยะจะยายะอะยัมปิ โหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปะสาธการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมา โมหมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสา วินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานะมามิโลกัสสะนาถจะวินายะกัจจะ ตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสตุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะถารีสาตาวโห สันติกโร สุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหปะทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตจะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินอนสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โยกัสสะปาปุปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันติ นิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสโนนโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสะปิ วิสุทธศีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนโมกามะกาติตัสสะสตัสสะวัตุตยัสสปินโมการปปภาเวนะวิคฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา